คำแนะนำก่อนรับชมวิดีโอกรุณารับชมรับฟังด้วยความบันเทิงจรรโลงใจนะจ๊ะ อย่าคิดคาดหวังหาสาระอะไรมาก เพราะมันไม่ค่อยจะมี บางช่วงบางคำในคลิปอาจจะต้องใช้จักรยานในการรับชม เด็กเล็กและสตรีมีครรภ์ควรได้รับคำแนะนำจากผู้สูงวัยด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ดูคลิปจบแล้วกรุณากด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะ ขอกราบอัญชลีวันทาอภิวาทไว้ตรงนี้ด้วยจ้า ทุกคนทุกคนตามซูโม่มาซูโม่มีอะไรจะอวดด้วยแย่ทางนี้ทางนี้ตามมาตามมาโม่จำได้ว่าวางไว้ตรงนี้นี่จะอยู่ในนี้หรือเปล่านะ
Oh no! No!
ในนี้ก็ไม่มีจะไม่เห็นของที่โมวางไว้ตรงนี้ไหมโมจะเอามาอวดเพื่อนๆน่ะจะมีโมหูไม่เห็นด้วยจ้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำไมกลิ่นมันติดจมูกอย่างนี้บ้านไหนทอดปลาเค็มเนี่ย หายไปไหนแล้วนะ ตรงนี้ก็ไม่มีเอ๊ะหรือว่าจะอยู่ข้างนอกหรือเปล่านะโมจะออกไปดูออกไปดูอุ้ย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 เกือบขิดแล้วเรา อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ อยากจะเอามาอวดเพื่อนๆจะแย่อยู่แล้ว เพื่อนๆเห็นของสำคัญของโมบ้างไหมหายไปไหนนะหายไปไหน ในนี้ล่ะในนี้ล่ะ ในนี้ก็ยังไม่เจอโอ๊ยโมไม่หาแล้วโมเวียนหัวไม่ไหวแล้วนะทำไมกลิ่นนี้มันทำลายซูโม่จังเลย สงสัยโมจะหาไม่เจอแล้วทุกคน กะทิกะปิน้ำปลาปลาเค็มคว่ำแน่เลย ไว้โมหาเจอแล้วโมจะเอามาอวดนะทุกคน โมขอไปล้างหน้าล้างตาก่อนเพื่อนๆกดติดตามที่ช่องไว้รอเลยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยล่ะ บ๊ายบายจ้า